มีเสียงสำคัญครับเป็นเสียงที่ส่งตรงไปถึงรูเบนอโมริมนะครับและบางทีอโมริมอาจจะต้องรับฟังนะครับเป็นเสียงที่สำคัญมากๆที่สะท้อนไปถึงตัวเขาเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังคงมีรายงานจากเดวิดออนสตีนเทียร์หนึ่งเดอะอเลกติกที่กล่าวถึงสถานการณ์ในทีมและตลาดซื้อขายที่น่าจะเข้มข้นมากพอสมควรนะครับในอีกประมาณเดือนเศษๆข้างหน้านะครับแล้วก็โอเคมีสมาชิกใหม่เข้ามาในสมโมสร นะครับเป็นคนที่น่าจะมายกระดับปรับอะไรให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะรวมถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายเี่นแฟนทนกันมาเยอะนะครับทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปตามกันในการสรุปข่าวทั้งหมดวันนี้เรเด็ดตปีศาจแดงครับ สวัสดีครับปริษัทปีศาจแดงครับมาเจอกันนะครับในวันพุธที่26พฤศจิกายนนะครับเป็นช่วงปลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็อันดับแรกเบื้องต้นเลยอีกครั้งนงนะครับขอใช้โอกาสนี้นะครับในการทรงใจนะครับไปให้กับพี่น้องเพื่อนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะครับหลักๆแล้วก็คือพี่น้องเพื่อนชาวใต้นะโดยเฉพาะที่ อำเภอหาดใหญ่นะครับแล้วก็อำเภออื่นพื้นที่อื่นในจังหวัดสงขลาด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงที่จังหวัดสตูลนะครับในบางพื้นที่หรือหลายพื้นที่นะครับแล้วก็ที่บ้านตายายผมก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ทราบจากเมื่อคืนว่ามีคําเตือนแล้วนะครับตอนนี้ผมยังไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ยังรวมถึงอีกหลายจังหวัดนะครับในภาคใต้รับผลกระทบด้วยนะครับแล้วก็ภาคกลางก็เช่นกันนะครับในบางจังหวัดที่น้ํายังขังอยู่แล้วก็ยังไม่ลงนะครับหรือว่าน้ํายังมา แรงยังส่งผลกระทบอยู่ในการใช้ชีวิตก็ขอให้ทุกอย่างคลี่คลายโดยเร็วนะครับส่งกาลังใจให้จริงๆแล้วก็ถ้าต้องการให้โรงกัาบาลช่วยเหลืออ,อย่างไรก็ตามนะครับก็สามารถที่จะแจ้งมาได้เลยนะครับทางอินบ็อกซ์เพจหรือว่าในพื้นที่ต่างๆที่สามารถจะติดต่อกับผมได้นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับทางไข่กรูมิงนะครับทางไข่กรูมิงมีการสมทบทุนช่วยเหลือให้ผู้ประสบอุทกภยัยทางภาคใต้นะครับก็คือทุกๆหนึ่งเครื่องเนี่ย จะเท่ากับ100บาทนะครับจากยอดซื้อวันที่26ก็คือวันนี้ถึง30พฤศจิกายนในทุกๆช่องทางครับฉะนั้นก็ขอขอบคุณทางไข่กรูมิงนะครับที่สมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้มานะที่นี้ด้วยสงใจให้กับชาวใต้ทุกคนนะครับเริ่มต้นวันนี้ด้วยสิ่งที่เดวิดออนสตีนรายงานเข้ามานะครับเป็นการออกรายการข่าวที่ช่อง NBC ของออนสตีนนะครับแล้วก็มีเรื่องราวมากมาย ที่ออนสตีนพูดถึงนะครับเขาบอกว่าอย่างแรกก่อนอื่นเลยยังเหลือเวลาอีกมากก่อนที่ตลาดเดือนมกราคมจะเปิดขึ้นแล้วก็ยังมีเกมให้เล่นอีกเยอะฉะนั้นเรายังไม่อาจจะพูดอะไรได้อย่างแน่นอนหรอกยังไม่มีข่าวที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรตายตัวอยู่ตัวอย่างเช่นเซิร์กซีคืนนี้เขาได้ออกสตาร์ทให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งแสดงให้เห็นว่าเมื่อคุณย่าแล้วก็เชสโกบาดเจ็บเขาคือคนที่อยู่ในลำดับถัดไปแล้วใครคือคนที่อยู่ในลำดับถัดไปสำหรับแบ่งอื่นก็อย่างเช่นคอร์บีเมนู ้าบรูโนฟานานไม่ได้ลงเล่นไม่ฟิตไม่พร้อมหรือว่าโดนแบนเมนูก็จะพร้อมลงเล่นแทนและนั่นคือสิ่งที่ยูเนเต็ดรับรู้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ที่พวกเขาไม่ได้มีขุมกําลังเชิงลึกมากนะักเพราะว่าลงเล่นแค่รายการภายในประเทศแต่ก็ยังเล่นได้ไม่มากเท่าที่ต้องการนะ,นะครับเซอร์ซีต้องการลงเล่นมากขึ้นแน่นอนครับไม่ว่าจะที่โอทราฟอร์ดหรือว่าที่อื่นผมคิดว่าเวชฮมให้ความสนใจและก็มีรายงานว่าในอิตาลีเนี่ยก็มีรม่าด้วยแต่ก็อย่างที่ผมได้ยินมานะครับมันไม่ได้เป็น แบบนั้นเท่าไหร่นะครับฉะนั้นสิ่งที่ออนซีนบอกก็คือโอเคมีรายงานบาโรม่าสนใจนะครับแล้วก็เวสแฮมสนใจแต่ว่าจากข้อมูลของออนซีนมันไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นกำลังเข้ามานะครับฉะนั้นแม้แต่จะเสียเอมเบอร์โมกับอาหมัดรวมถึงมาส r รวีในตำแหน่งที่ต่างออกไปด้วยและนี่คือสิ่งที่สโมสรต้องคำนึงถึงเช่นเดียวกันคอปปี้เมนูเป็นเคสที่น่าสนใจมากแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้า เรื่องสัญญาใหม่ที่หมดอายุในปี2027โดยมีออปชันขยายหนึ่งปีนะครับแล้วก็ไม่มีการเจราจามาสักระยะหนึ่งแล้วเขาได้ค่าเหนื่อยต่ำทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่กังวลเพราะไม่ได้เป็นภาระด้านการเงินอะไรแต่สโมสรอ,อื่นที่จับตาเขาอาจจะมองว่านี่เป็นโอกาสที่น่าสนใจเพราะว่าตัวของเมนูเองก็อยากไปแบบยืมตัวตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วตามที่ออนสตีนเคยรายงานไว้ตอนนั้นรูเบนนาม์ริมบอกว่าตัวเขานี่อยากให้คอบบี้เมนูอยู่ต่อแล้วก็ต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่ง ซึ่งก็ไม่แปลกที่เขจะพูดแบบนั้นจะมีทีมที่สนใจเมนูแน่นอนและสิ่งสําคัญคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องหาคนมาแทนถ้าเมนูย้ายออกและนั่นจะแพงกว่าการเก็บเมนูไว้ฉะนั้นเรื่องนี้ยังไม่ชัดเจนในเวลานี้มีรายงานที่ออนซีนพูดถึงเชลโกเมสของวูฟแฮมตันครับแต่ว่าจากแหล่งข่าวของออนซีนที่อยู่ร,บรอบๆโมรินิวสนามของวูฟต่างก็ลดกระแสลงไปแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้มีการเจราจาระหว่าง2สโมสรครับแต่ว่าแน่นอนว่า ถ้าบูฟกำลังจะต้องหนีตกชั้นในเดือนมกราคมพวกเขาอาจจะเลือกขายตอนนั้นมากกว่าปล่อยให้ทีมตกชั้นจนมูลค่าลดลงตัวเลือกอื่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจชัดเจนก็คือเอเลียดแอนเดอร์สันของฟอเรสที่มีข่าวเยอะมากหรือแม้แต่อดัมฟอร์ตันจากคริสตัลพาเลซแล้วก็คาร์ลสบาเลบาจากไบรตันที่เราเคยดูไว้เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่ฟอร์มในฤด,ดูกาลนี้ก็อาจจะทําให้ความสนใจบาเลบาลดลงไปฉะนั้นออนซีนไม่ได้ตัดความเป็นไปได้นะครับที่ เชลโลเมสจากบุฟจะย้ายทีมในเดือนมกราคมเพียงแต่ว่าณนะตอนนี้จากรายงานของออนสตีนก็ยังไม่ได้มีการเจรจาระหว่าง2สโมสรน,นะครับอีกหนึ่งเรื่องราวครับมาจากลอรีวิทเวลอันนี้ก็เป็นอเรื่องราวภายในสโมสรแล้วกันนะครับก็คือเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในกำลังจะแต่งตั้งคายแม็คอลลีเป็นอดีตนักวิเค,คราะห์ของไบรตันเชลซีแล้วก็เวสต์แฮมนะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายสก้ทีมชุดใหญ่คนใหม่ ซึ่งแม็คคลลี่วัย39ปีได้รับการยอมรับอย่างสูงในวงการขอภยลิ้นพันกันครับแมคอคลลี่วัย39ปีได้รับการยอมรับอย่างสูงในวงการและจะกลายเป็นสมาชิกคนล่าสุดของแผนกแมวมองที่ถูกปรับโครงสร้างใหม่ที่โอทรฟอร์ดแมนเชสเตอร์เนเตดกำลังมองหาบุคคลสําคัญเข้ามาช่วยงานด้านการเสริมทัพมาตั้งแต่เดือนรกรกฎาคมหลังจากเรียลติกรายงานว่ากระบวนการสรรหาบุคลากร ได้เริ่มต้นแล้วแล้วก็แมคคอลลี่จะรายงานขึ้นตรงต่อคริสโตเฟอร์วิเวลผอฝ่ายสรรหาของแมนเย์เนตตดและจะดูแลเครือข่ายแมมองระดับโลกของสโมสรนทั้งคู่เคยทำงานร่วมกันที่เชลซีระหว่างปี2022ถึง2023ในช่วงที่วิเวลเป็นผอ,อด้านเทคนิคแล้วก็แม็คคอลลี่เป็นหัวหน้าแมมองครับแมนเดย์เนตดพิจารณาผู้สมัครหลายคนครับสำหรับตำแหน่งใหม่รวมถึงเบนชอร์ลีย์อดีตผอกีฬาของวาลองเซียงฝรั่งเศสซึ่งปัจจุบัน ดำร,รงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายแมวมองในสหราชอาณาจักรของซอวตแฮมตันแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วแม็กคารีซึ่งกลายเป็นตัวเลือกหลังแยกทางกับเวสแฮมเมอร์ในตุลาคมก็เป็นตัวเต็งที่โดดเด่นที่สุดในกระบวนการคัดเลือกอันเข้มข้นครับแม็กคลลีเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากในสโมสรก่อนๆของเขาเพราะว่าเขาเนี่ยผสานการใช้ข้อมูลเข้ากับเรือข่ายของเขาได้อย่างมีประสิทธ,ธิภาพเส้นทางอาชีพของแม็กคลลีเดินเคียงคู่กับแกรมพอตเตอร์มาโดยตลอดครับทั้งคู่เคยทำงานร่วมกันครั้งแรกที่ออสเตอร์ซุน ทีมในลีกสวีเดนในปี2012แล้วก็ใช้เวลา6ปีที่นั่นในครับในตำแหน่งหัวหน้านักวิเคราะห์ระหว่างเส้นทางที่เหลือเชื่อจากดิวิชั่น4นะครับขึ้นมาถึงรอบนอกเอา์ยูโรปาลีกได้แล้วก็ตามพอตเตอร์ไปส่วซีในปี2018ในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายแมวมองย้ายไปบร h t ันในปี2019แล้วก็ตรงนี้สำคัญนะครับเป็นช่วงเวลาที่บริทันเนี่ยเซ็นนักเตะอย่างเลนยนโรด์อสซามอร์สชไคเซโดคารูมิโตมะมาร์คคูคูรยาแล้วก็ดนนี่เบลเบก ฉะนั้นช่วงที่แมคโคลลี่อยู่ที่ไบรตันเนี่ยโอ้โหเป็นช่วงที่ไบรตันกว้านเอานักเตะร่างทองมาเยอะทีเดียวนะครับโรซาไคเชโดมิโตมะคูคูเรียอาี่คนนี้ไม่ต้องสืบอยู่แล้วนะว่าทุกวันนี้สำคัญกับเชลซีสำคัญกับไบรตันสำคัญกับอาร์เซนอลแค่ไหนโดยที่แมคโคลลี่เนี่ยเขาก็ย้ายไปเชลซีในปี2022นะครับแล้วก็ยังคงอยู่ต่อกับเชลซีแม้ว่าพอตเตอร์จะถูกปลดก็ตามโดยที่ทำงานในบทบาทหวัวหน้านักวิเคราะห์ ให้กับเฮดโค้ชคนต่อมาอย่างเอนโซมาเรสกาแล้วก็มาริโซโพเชติโนแล้วก็ออกจากเชลซีไปร่วมงานกับเวสแฮมกับพอตเตอร์นะครับในเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ก็แยกทางกับสโมสรในเดือนตุลาคมไปไม่นานหลังจากพอตเตอร์ถูกปลดเวสแฮมกับเชลซีก็พยายามรั้งให้มาโคลี่อยู่ต่อแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เป็นผลนะครับมาโคลี่ก็ตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมใหม่แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดนะครับเป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังจะได้แต่งตั้งแม็คคลอี่ไปไม่มีอะไรมากตลาดซื้อขายที่กำลังจะเริ่มขึ้นในเดือนมกราคมก็ขอให้เขาเข้าฟอร์มแล้วกันขอให้ดึงตัวมาแล้วมันปังเยอะๆนะครับคนในสโม,มสรจะได้ทำงานง่ายขึ้นข่าวจากเอกรมคอนัวนะครับแต่ก็ต้องฟังหูงไหหวไลหูหน่อยนะครับนี่เป็นสื่อตุรกีนะครับจากอาร์มาสปอร์ตนะครับก็รายงานเข้ามาว่าทรัพันสิอร์มีแผนจะเซ็นอันเดรโอนานาแบบถาวรถ้าค่าตัวอยู่ใน ระดับที่เหมาะสมนะครับโดยโอกาสที่โอนาน่าจะกลับไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูต่ำมากๆในเวลานี้นะครับสโมสรในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เคา,าชูสเรียนะครับรวมถึงสวิตเซอร์เบียโปรลีกก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของโอนาน่าอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ว่าแฟนผีไม่ต้องมานห่วงนะครับที่แน่ๆคือผมว่าโอกาสที่โอนาน่าจะกลับมายืนมือหนึ่งเนี่ยมันต่ำมากแทบจะเป็นไปได้ยากมากๆแล้วนะครับแล้วก็มีรายงานเข้ามาจากคอลัมน์ฟรานเฟิร์นโน๊ตบุ๊กครับอันนี้เนี่ยามาจากทาง t a l k Sport นะครับ ก็รายงานเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของเอเวอร์ตันกำลังเจราจาสัญญาใหม่กับเจมส์การเนอร์สัญญาปัจจุบันของฝั่งการเนอร์จะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับก็ทำให้หลายสโม,มสรอ,อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอตแฮมฟอร์เรสแลวก็แอสตันวิลล่ากำลังจับตาสถานการณ์ของการเนอร์อย่างใกล้ชิดฉะนั้นตรงนี้สนใจนะครับมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ด้วยนะน่าสนใจมากๆทีเดียวก็แฟนช่องคิดอย่างไรครับกับเจมส์การเนอร์ถ้าราคาไม่แพงมากถ้าราคามันพอแบบ เมตราภาพสนใจจะเ,เป็นสควอตไหมถ้าสมมติย้ําว่าทําให้แพงมากนะเพราะว่านี่ก็เด็กเก่าเรานะครับแต่ว่าผมว่าเอเวอเรตันคงปล่อยมาไม,ไม,ไม่ง่ายแหละตอนนี้ก็เป็นตัวหลักของบอคไปแล้วด้วยนะครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวจากฝั่งอเมริกาใต้นะเป็นรายงานมาจากทางพาร์เซียนสตูดิโอนะครับสื่อจากบาราควัยรายงานมาสั้นๆตรงนี้นะครับว่าเดเโกัเลอยนมีโอกาสย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบยืมตัวตลาดรอบหน้า เพื่อไปร่วมทีมนีสในฝรั่งเศสนะครับซึ่งเลโอนเนี่ยอาจจะมองหาสโมสรใหม่เพื่อโอกาสในการลงสนามมากขึ้นแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์สำคัญในระดับท็อปของยุโรปต่อไปนะครับก็โอกาสลงเล่นมีไม่เยอะก็ต้องพยายามหาโอกาสให้กับตัวเองนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเราหิวนะครับเราก็สามารถหาโอกาสในการเขาเรียกว่าไงทำให้เราอิ่มท้องด้วยตัวเองได้เหมือนกัน นะครับยังไงฝากไว้นะครับกับมเมล็ดฟักทองกระทบเปลือกตรามือนะครับก็สามารถที่จะไปหาซื้อกันได้นะครับที่เ e เ e ่ e อีเลฟเว่นบิ๊กซีซีเจโลตัสสมอลท็อปซอกก็ร้านค้าชนะอนอื่นอื่นะครับอร่อยเพลินได้ประโยชน์แล้วก็ไม่รู้สึกผิดนะครับไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ไม่ทอดเพราะว่าใช้การอบไม่มีเปลือกแล้วก็สามารถอร่อยได้ทันทีพกพาไปดกที่ทุกเวลาต้องการนะครับแล้วก็มเมล็ดฟักทองเนี่ยยังเป็นแหล่งของแร่ธาตุสังกะสีที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ของร่างกายด้วยนะครับยังฝากไว้กับทางเมล็ดฟักทองกระทอบเปลือดตรามือนะครับแล้วก็ฝากไว้กับทาง Suzuki นะครับกับแคมเปญล่าสุดนะครับคุ้มค่าแบบจัดเต็มรับมอเตอร์เอนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของ all new Suzuki f r อ n ส e วันนี้รับโปรแกรมบำรุงรักษา Suzuki f r o n ส maintenance service นานถึง7ปีครับเป็น Suzuki f r o n ส maintenance package นะครับในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง2,990บาท พร้อมกับรับดอกเบีย้ย1.99%นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์สุกิทั่วประเทศกวียูบาย z u กิทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ z u กินะครับแล้วก็อย่างที่ได้แจ้งทุกท่านไปนะครับว่าตอนนี้ทางไข่กรูม่งนะครับมีส่วนในการช่วยเหลือนะครับผู้ประสบอุทกตภัยทางภาคใต้ทุกๆ1เครื่องเท่ากับ100บาทจากยอดซื้อในวันที่16ถึง30พฤศจิกายนในทุกๆช่องทางขอบคุณทาง ไายกรูมิ่งมาณนะที่นี้ด้วยนะครับเอาล่ะเรื่องราวข่าวสารต่อไปนะครับไปดูที่ประเด็นของเนธานซอล์นะครับผู้สื่อข่าวน้ำดีของ Daily Mail นะครับแล้วก็รวมถึงคริสวิลเลอร์ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวทีสองเลยนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของดีโก้เลยอนแล้วก็เซคูโคเน่ซึ่งก็มีรายงานไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเลยอนเนเมื่อสักครูข่ข่าวก็ออกว่ามีโอกาสย้ายออกจากทีมไปในสัญญาย,ยืมตัว นะครับเซคูโคเน่ก็มีโอกาสเช่นกันเช่นเดียวกับเอเดนเฮเวนนะครับเพราะว่าคือแมนเดเหรือโปรแกรมแข่งขันไม่เยอะนะครับถ้าไม่นับพรีเมียร์ลีกก็เหลือแค่เอฟเอคัพรายการเดียวโอกาสของดาวรุ่งก็เลยน้อยนะกับโอกาสที่จะได้ลงเล่นเต็มเกมอะไรแบบนี้ถ้าไม่นับก็จะต้องลงไปเล่นกับทีมชุดเยาะวะชน,นนะครับฉะนั้นมันก็ต้องมีการประเมินว่าใครจะถูกเก็บไว้หรือว่าถูกปล่อยยืมไปนะครับซึ่งถ้าเป็นในรายของเอเดนเฮเวนเนี่ยโอกาสลงสนามเขาแค่เจ็ดสิบ ขอภัย92นาทีเท่านั้นนะครับในซีซั่นนี้แล้วก็ส่วนมากจะเป็นตัวสำรองที่ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่อย่างเกมโจเอฟเวอร์ตันก็ไม่ได้ลงนะครับการกลับมามีชื่อบอลนั่งสำรองของลิซอนโดมาดิเนสก็ทำให้เฮเวนหล่นไปเป็นตัวเลือกเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายอันดับ3อีกรองจากมาติ i เนสแล้วก็ลุกชอนะครับแล้วถ้าแฮร์รี่แม็กไกฟิตกลับมาเนี่ยคือโอกาสของเฮเวนก็อาจจะน้อยลงไปอีกนะครับแล้วโซกลกับ วิลเลอร์ก็บอกว่าการที่มาติเนสกลับมาจะทำให้ชอสามารถถูกขยับไปเล่นวิงแบ็กซ้ายได้มากขึ้นซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยอีกอย่างที่ทำให้เลออนโดนปล่อยยืมตัวในเดือนมกราคมเช่นเดียวกันนะครับเลออนเนย,ย้ายออกมานะครับร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อซัเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัวรวมที่อาจจะสูงถึง7ล้านปอนด์นะครับแล้วเขาก็จริงๆอ่ะไม่ได้อยากย้ายออกไปแบบยืมตัวนะแต่ว่าหลังจากที่มีชื่อเป็นสำรองเพียง3ครั้งเนี่ยแล้วก็สลับไปเล่นให้กับทีมชุดเล็กเนี่ย เลยอนอาจจะเปิดใจต่อการย้ายทีมแล้วนะครับซึ่งก็ตรงกับที่พาเซียนเอสตูดิโอรายงานเมื่อสักครู่นี้ก็คือมีโอกาสย้ายไปอยู่กับนิสแหละนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ฝั่งของซอฟแล้วก็บิลเลอร์จากเดลิเมียรายงานเข้ามานะครับคือเมอเจอก็เตรียมเร่งเปิดการเจรจาเรื่องกำหนดวันปล่อยตัวนักเตะไปแอฟคอนหรือแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ครับของทั้งรันเอมเบอร์โมอาหมัดเดียโลแล้วก็โนเซมัสโรวีนะครับซึ่งสามคนนี้อาจจะต้องพลาดลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปถึง8นัด รวมถึงรอบ3า a Cup ถ้าทีมชาติเคมบรูนแอรีโคสแล้วก็โมร็อกโกเจ้าภาพทะลุถึงรอบชิงได้ในวันที่18มกราคมนะครับมีรายงานว่าแมลาเต็ดเพิ่งจะเริ่มต้นการเจรจาในช่วงท้ายของโปรแกร,รมทีมชาติเมื่อสัปดาห์ก่อนแต่ว่าสโม,มสรก็กระตือรือร้นที่จะเก็บทั้ง3คนไปใช้งานในเกมเปิดบ้านพบบอลมัดในวันที่15ธันวาคมนะครับเกมที่แมลาเต็ดแพ้ไป0ูนย์ต่อ3มาแล้วใน2ฤดูกาลหลังสุดแม้แต่จะขอความร่วมมือจากสหพันธ์ฟุตบอลของทั้ง3ชาติครับหลังจากเกมแพ้เวอร์ตันก็ย้ำไม่เห็น,หนปัญหา สควอตเด็ pp, หรือว่าขนาดความลึกของทีมนะครับความใหญ่ของขนาดทีมภายใต้การของทีมของรูเบนนาริมแล้วก็ตามกฎของแอฟคอนสโมสรต้องปล่อยนักเตะออกจากทีมอย่างน้อยสสัปดาห์ก่อนเกมเปิดสนามของชาติแต่ละทีมนะครับบุโรกโกจะลงเตะเกมเปิดทัวร์นาเมนต์เกิดเจอกับโคลโมรอสในวันที่21ธันวาคมขณะที่อาริโคสและแคนมาลูนจะลงสนามนัดแรกในคืนวันคริสต์มาสอีฟก็คือก่อนมันคริสต์มาสนะครับซึ่งหมายความว่าตามข้อบังคับแล้วเตะทั้ง3คนไม่ควรจะอยู่กับมแมนเชสเตอร์เกินกว่าเกมเจอกับวูฟในวันที่8ธันวาคม แหล่งข่าวภายในสโมสรก็ระบุว่ายังไม่มีข้อสรุปใดๆในตอนนี้นะครับและเดลี่เมลก็เปิดเผยในก่อนหน้านี้นะครับว่ามอเต็ตสามารถตกลงกับมิชเช่แคเมรูนทําให้อันเดรอาน่าพลาดเกมเพียงแค่นัดเดียวในศึกแอฟคอนเมื่อ2ปีก่อนแล้วถ้าใครจำกันได้อาร์ริมยืนยันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าสโมสรยังคงพยายามหาทางเก็บเอมเบอร์โมอามัดแลวก็มาชูวีให้ใช้งานได้นานที่สุดเท่าที่จะทําได้เสั้นก็ต้องมารอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันจะมีโอกาสไหมที่จะเก็บสามคนเอาไว้ให้ได้นานที่สุด อีกประเด็นหนึ่งก็คือการที่สมโมสรออาจจะตัดสินใจปรับตำแหน่งวิงแบ็กแล้วนะครับซึ่งทุกคนก็พอจะทราบกันอยู่ว่ามันไม่ไหวทั้งคู่นะเกมที่แล้วแพทริกดอกูก็โดนบ่นเยอะกับจังหวะสุดท้ายกับอะไรต่างๆนะครับในพื้นที่สุดท้ายซึ่งก็บ่นกันมาตลอดเปลี่ยนมาเป็นเดียโก้ดา o โล่ดาโลก็เกมที่แล้วดีกว่าดอกู u, นิดนึงแต่เชื่อผมเถอะเดี๋ยวเกมต่อไปที่โลลงตัวจริงนะครับ มันก็จะไม่ได้มีความสม่ําเสมอเท่าไหร่แล้วเราก็จะบ่นดอกููน้อยลงเพราะว่าดอากูไม่ได้ลงซึ่งสรุปอะนะครับคือมันไม่ได้ทั้งคู่ในระยะยาวเพียงแต่ว่าคนไหนลงแล้วเล่นแย่เกมนั้นก็จะโดนด่าเยอะหน่อยแค่นั้นเองครับฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยเม่อไหร่ทั้งคู่มันก็ต้องเปลี่ยนโอเคตลาดซื้อขายอาจจะต้องพูดถึงนักเตะใหม่แต่ว่ามันก็มีอีกหนึ่งแนวคิดนะครับที่ มัสวีเคให้สัมภาษณ์ว่าเขาสามารถเล่นวิงแบ็กหรือว่าฟูลแบ็กทั้ง2ฝั่งได้นะครับก็ทุกครั้งที่เขาเล่นวิงแบ็กฝั่งขวาเขาอยากจะทําเกมรุกนะครับแต่ว่าเมื่อเขาเล่นเกมรับเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเสียบสกัดเอาชนะคู่แข่งก็คือเล่นได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับขณะเดียวกันเนี่ยอมมริมก็เคยบอกว่าในการจัดวิงแบ็กทั้ง2ฝั่งฝั่งหนึ่งอา,อ,อาจจะรับหน่อย แต่ว่าก็จะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่โจมตีเข้าพื้นที่สุดท้ายได้นะครับซึ่งขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่ายัางไงแล้วมัสวีก็เป็นผู้เล่นเชิงรับมากกว่ารุนะอันนี้มันก็เป็นจิตที่คุณจะต้องออตัดสินใจนะครับฉะนั้นคนที่จะพยายามป้อนบอลจากนอกกรอบเขตโทษเข้ามาเนี่ยก็อาจจะต้องมีเซนสเซอร์เกมรกนิดหนึงซึ่งก็ต้องดูมาสวีจะไหวไหมในแต่ละนัดน,นะครับแต่ว่า คือหลายท่านก็เห็นมาสวีเล่นแล้วแล้วก็เริ่มจะมีบ่นเข้ามาแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าเชื่อผมเถอะในระยะสั้นๆในระยะสั้นนะมาสวียังมีเซนสบอลที่ยังเหนือกว่าดอกูแล้วก็โลนะครับเพียงแต่ว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องความฟิตเรื่องความอึดเนี่ยก็มาสสวีก็ยังไม่ไม่ใช่คําตอบเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องนี้สำคัญกว่าครับคือเรื่องการจัดนักเตะลงก็เรื่องหนึ่งแต่ทีนี้ก็มีรายงานเข้ามานะครับจากผู้สึกข,ข่าว แล้วก็รวมถึงรูเบนดาร์โมเรมนก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยคือเกมที่เจอกับเอเวอ่าตันทุกคนทราบสกอร์เนี่ยตามอยู่ตั้งแต่นาทีสิบสามขออภัยตัวผู้เล่นนะครับเราได้เปรียบตั้งแต่นาทีสิบสามนะครับแล้วก็สกอร์เนี่ยตามตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกเราได้เปรียบตัวผู้เล่นนะครับรวมทดเวลาด้วยเนี่ยมากกว่าเจ็ดสิบเจ็ดนาทีนะครับก็คืออาตีให้เลยทดเวลาสองครึ่งรวมกันเนี่ยบวกกับไอเวลาทั้งหมดเนี่ยแปดสิบนาที ในการที่คุณมีตัวผูเ้เล่นเยอะกว่าเขาสุดท้ายคุณเสียประตูคุณพยายามเอาคืนมาแต่ทุกอย่างมันดูแบบมันดูเหนื่อยมันดูเหมือนยังไม่ตื่นนอนมาดูเหมือนทุกอย่างมันดูแบบปลิบปรียปร้ยไปหมดเลยะนะครับแล้วมันก็เลยทําให้แฟนบอลวิภาควิจารณ์กันซึ่งมันก็เหมาะสมอยู่แล้วนั่นคือแฟนบอลที่ไทยนั่นคือแฟนบอลในบ้านเราแต่ว่าแฟนบอลในสนามเนี่ยจากรายงานคือเขาตะโกนนะครับในที78เนี่ย เขาตะโกนตะโกนอัชแทกอ t t แทกอัแทกคือตะโกนพยายามที่จะส่งสัญญาณไปถึงนักเตะแล้วพยายามจะส่งสัญญาณไปถึงทุกคนครับทีมโค้ชนักเตะด้วยว่าทําไมคุณไม่บุกให้มันดุดันคุณเล่นในบ้านน่ะนี่คุณเล่นในออตเทฟอร์ดอ่ะคุณเล่นในโรงละครแห่งความฝันบ้านของคุณเองอ่ะจะชนะแพ้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเฮ้ยแฟนๆก็ส่งเสียงบอกทําเกมลุกหน่อยทําเกมลุกหน่อยนะครับซึ่งอะอามอริมก็ได้ยินครับ ได้ยินสิ่งเหล่านี้แล้วก็ตะโกนกลับไปหานักเตะของเขาเหมือนกันนะครับแล้วอารมริมเองก็ไม่พอใจเมื่อมีการส่งกลับคืนหลังนะครับซึ่งคือแฟนๆก็ส่งข้อความไปหาอาโมริมนะครับส่งไปหานักเตะอโมริมก็ไม่โอเคเหมือนกันอารมริมก็พยายามจะส่งสัญญ,ญาณบอกจะส่งคืนหลังทําไมนะครับจ่ายบอลไปข้างหน้าสิใช่ไหมนะครับซึ่ง นั่นแหละครับก็มีเรื่องของการแบบพยายามส่งคืนหลังไม่ตั้งใจที่จะกล้าได้กล้าเสียทําเกมรุกแต่ขนาดเดียวกันเนี่ยอมอมริมก็โดนมีาพาควิจารณ์ด้วยคือเมื่อกี้อ่านหลักๆคือภาควิจารณ์ไปที่นักเตะนะครับว่าไม่ได้กล้าได้กล้าเสียมากพอแต่ว่าสิ่งที่อมอมริมโดนวิจารณ์เหมือนกันจากสื่อนะครับตามข้อมูลที่ที่เข้ามาเนี่ยก็คือเหมือนเขาสื่อว่ามานะว่าเขายึดกับระบบของตัวเองมากเกินไป นะครับจะเป็นพราะอย่างที่เราคุยกันทุกครั้งหลายครั้งหลังเกมแล้วกันคือในวันที่ชนะเนี่ยแน่นอนแฟนบอลก็ไม่ได้วิจาร์หรอกว่ามันชนะถูกไหมทีนี้วันที่ผลกนนารแข่งขันมันตามแล้วคุณยังมีเวลาเหลืออยู่เนี่ยนะครับคือไอ้วันที่คุณชนะคุณจะมีช่วงหนึ่งในเกมที่มันเป็นสี่สี่สองสีสามอันนี้แล้วแต่นะครับซึ่งคุณหมุนอยู่แล้วนะครับอันเนี้ยพวกเราแฟนบอลรู้แล้วว่าบางเกมตอนที่คุณผลงานดีเนี่ยคุณก็จะหมุนคือหน้ากระดาษมันยังเป็นสามสี่สองหนึ่งแหละ แต่ว่าคุณก็จะหมุนบางจังหวะไปยืน4 4่สหลัง4อะไรบ้างมันมีแต่สิ่งที่แฟนบอลต้องการและบ,บ่นมาตลอดคืออะไรคือไอ้วันที่มันสกอร์นำเนี่ยและทีมชนะไม่เป็นไรหรอกแต่วันที่สกอร์ตามหลังนะครับแล้วสถิติเนี่ยนะครับมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับการโดนขึ้นนําก่อนด้วยเมื่อสกอร์มันตามนะครับแฟนๆอยากเห็นเฮ้ย ถอดหลังสักคนแล้วเติมข้างบนไปหน่อยคือไม่าจเป็นว่าข้างหลังเนี่ยมันต้องเป็นหลังฐาน3าตอลอดเวลาเพราะว่าฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยอะอย่างดูเกมล่าสุดเอเวอร์ตันเขาเหลือผู้เล่นน้อยกว่าเขาไม่มาดันเพรสเขาไม่มาเพรสเขาไม่มาบุกสู้คุณอยู่แล้วสกอร์เขานำดังนั้นมันไม่จําเป็นว่าข้างหลังจะต้องมีฐานอยู่3คนตอลอดเวลาคุณถอดออกคนหนึ่งแล้วก็เติมไปข้างบนนะครับนั่นคือเรื่องหนึ่งแล้วก็2คือแบบอ่ะใน,นเมื่อระบบมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ มันควรจะมีแผน B ด้วยนะฉะนั้นเสียงของแฟนบอลที่อังกฤษเนี่ยนี่คือภาษาอังกฤษนะครับที่อยู่หน้าจอทุกท่านเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากบ้านเราก็คือเฮ้ยคุณไม่จาเป็นต้องเป็นฐาน้งสามตลอดเวลาโดยเฉพาะในช่วงคับขันก็ได้คุณถอดสักคนนึงแล้วคุณก็เติมไปข้างบนนะครับฉะนั้นเนี่ยอ่ะเขาก็บอกว่าท้ายที่สุดเกมเจอกับพาเลสเนี่ยคุณต้องพยายามกลับมาให้ได้นะครับคุณต้องพยายามเอากลับมาให้ได้นะครับสำคัญมากๆสําหรับ อามาริมและลูกทีมดี่ยจะเรียกศรัทธาจากแฟนบอลกลับคืนมานะครับนั่นคือทั้งหมดครับนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ท่านฟังมาถึงตรงนี้แต่ฟังแล้วนะครับฝากรบกวนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับโดยเฉพาะกดไลค์นะครับขอบพระคุณมากจะเป็นการช่วยกันเป็นอย่างสูงมากๆผมเข้าใจครับเข้าใจจริงๆวันแพ้แฟนช่องดูคลิปกันไม่เยอะหรอกแต่ว่าในฐานะของคนทํางานในฐานะของคนน้าชอบมันก็ต้องทํากันต่อฉะนั้น ในช่วงเวลาแบบนี้ในช่วงเวลาที่ทีมผลงานไม่ดีนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมคลิปแวะเข้ามา comment, คอมเมนต์คุณจะเข้ามาบ่นทีมคุณจะเข้ามาบ่นโมลิมบ่นนักเตะหรือว่าแสดงความเห็นอะไรก็ตามซัพพอร์ตทีมอันนี้ไม่มีปัญหาเต็มที่นะครับขอเพียงแต่เข้ามาดูมารับชมผมก็มีความสุขมากสำหรับคนทําช่องแล้วนะขอบพระคุณมากๆนะครับก็ไปกันต่อนะครับแล้วก็ คอนเทนต์เราก็จะยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับก็ฝากติดตามกันส่วนแม่เต็การต่อไปก็คริสซอฟพาเลสเลยปลายเดือนก็ว่าจะกลับมาได้ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่กันทุกท่านครับสู้กันต่อเนาะเราเชียร์กันแล้วมัอาจจะมีวันที่ดีวันที่แย่บ้างนะครับก็อยู่ด้วยกันตรงนี้แหละนะครับผมพูดตลอดผมทําช่องมาเจ็ดแปดปีผมเคยเป็นคนที่แบบเฮ้ยทุกคนต้องให้กําลังใจช่วยทีมผมเคยเป็นคนที่ทุกท่านบ่นด่าโลกสวยสายอวยวันนี้ เราทําช่องเราก็โตขึ้นในมุมของเรานะครับเพราะรู้ว่าทุกคนเนี่ยต่อให้จะบ่นจะด่าจะเชียร์อะไรก็แล้วแต่คือแฟนบอลมาเลเเหมือนกันหมดครับนะครับบางคนด่าบางคนใช้คําว่าไม่ด่าแต่ทุกคนใส่เสื้อสีเดียวกันใส่เสื้อมาเลเเหมือนกันะนเราก็ต้องอยู่ด้วยกันไปแบบนี้ครับแล้วก็ส่งพลังให้กันจะเป็นพลังแบบไหนนะครับจะเป็นไม้อ่อนไม้แข็งทั้งหมดทุกคนอยากให้เราดีขึ้นครับผมเข้าใจจริงๆ แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลเต่ที่ยังคงยืนหยัดเชียร์ทีมกันต่อไปในช่วงเวลาที่ดีหรือแย่ก็ตามลาไปก่อนครับทุกท่านครับเราเจอกันใหม่สวัสดีครับ